เอ๊ะ ไปเที่ยวป่ามาสนุกแล้วสิท่า โอ้โห
มีที่โคลนนั้นหมอโรก่อน
ไปเล่นขี้โคลนอาบน้ำเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาให้ คุณหมอรอ สวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
เอา
ทางในและต่างประเทศนะคะและท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ แม่วารีเพิ่งออกจากป่านะคะ ออกจากป่ามา อาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จจะไปทานผลไม้นะคะของ คุณแม่แม่เรานะคะที่มาสนับสนุนนะคะเมื่อตอนกลางวันนะคะ เอาไปเข้าป่าหูมีความสุข
นอนลง นอนลงเลย
นอนลงแล้ว
นอนลง
ปูปูพ่อดู
นอนลง
นอนลงนอนลง
แอบนอนลง ไอ้นอนลงเลย นอนลง
โอ้เบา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 
นอนลงเลย นอนลง
นอนลงนอนลงนอนได้อาบน้ำ
นอนลงเลย
นอนลง
นอนลง
นอนลงเร็ว
เออแอบลงมา
พ่อจะได้ถูขี้ไคลให้ขี้ไคลเยอะ
แอบลง แอบลง
แจบลงลูกแจบลง เทือง มีแต่ขี้ไคลเลยดินเต็มหลังเลย
เล่นดินดิ
เล่นดินนะคะให้เขาไปเล่นดินคลายเครียด
ว่าจะไป หมอฉีดแล้วเปื้อนหมอเลยฮะ
ถ้าหมอฉีดก็จะเปื้อนล้างก่อน <laughs> เอาไปออกกำลังกายนะคะจะได้คลายเครียด
เอานิ่ง
<laughs> ลมออก <laughs> ดังเป็นขบวนเหมือนแตรรถบัสเลย <laughs>
มันมีขี้โคลนให้เขาเล่นด้วยไปเลย มัดป่า
นอนแบบนี้จะนอนได้นานนะคะถ้าแบบคุกเข่าจะนอนยากจะลุกยาก เอาตรงผมเขาหน่อยตาดูผมเขาสิ ผมก็ยาวยาว แล้วก็ใบไม้ก็ไปเกาะอยู่
หมอหนึ่งมากเลย
หมอหนึ่งมา หมอมานานแล้วนั่นในเราฉีดยา
มานานบอกพวกก็เดินไป กว่าจะแก้
พ่อเดินไปแป๊บหนึ่งแกก็มาแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใส่ยารอนานแล้วนะเนี่ย เกรงใจคุณหมอ
อ๋อ ดินเลยวะเหม็นจังวะ เหม็นดิน ว่าเอาสู้ไปพันต้นไม้ไว้
ทำไมเหรอเขาเล่นโซ่เหรอ
ไม่เดินกิน
เดินกินและโซ่ก็เลยพันต้นไม้ โอ้ดูนอนสิ ดูท่านอนเข้า
ถอยมา
โอ้จะไปแล้วเหรอลูก
ถอยถอย
พอลุกได้จะไปเลย
ถอยมา
ถอยถอย
ถอยดู
อาบน้ำเร็วๆคุณหมอรอฉีดยาอยู่จ้า กินน้ำก่อน
ค่อยกินน้ำ
ทำไมไม่กินน้ำจ้ะลูก อันนี้นะคะแม่บาเรจะกินน้ำยากมากเลยไม่กินนะคะไม่กินเลย เอาตาเขาไม่กินน้ำเลยเหรอวันนี้
ไม่กินเลย
ทำไมไม่กินล่ะลูกคิดถึงแม่แก้วโอ้จะไปแล้วตาโอ้มาแล้วโอ้ไปแล้ว เอาปะ เอางั้นไปลูกปะ ไปคิดถึงแม่แก้วก็ไปเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาเข็มสุดท้ายแล้ว รีบรีบรีบ รีบ รีบใหญ่เลย เอารีบใหญ่เลยเหรอลูก มามา มาเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาแล้ว เดินไม่ทันเลย คุณหมอรออยู่ <laughs> เกรงใจคุณหมอวันนี้คุณหมอรอนานเลย เกรงใจคุณหมอ เล่นดินกลัวเลอะก็เลยเอาไปล้างก่อน มีแต่ขี้โคลน รีบเลยพอมาบ้านเดินฉับๆเลย
ทองคำไหมไอ้
ที่เล่นองค์บากอ่ะ
ที่เล่นไอ้
กับหนุ่มเสกอ่ะ สองเชือกอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
นั่นแหละอุตส่าห์ เอาจากนี่ไปให้เขาทับ เดือนหนึ่ง
ไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ได้เรื่องเลย มาเข็มสุดท้ายแล้วลูกเข็มสุดท้ายแล้ว
เห็นไหม
ให้คุณหมอฉีดยาก่อน
วันนั้นฉีกข้างซ้ายเลย
อ่า
แก้ว
สุดท้ายแล้วอันเนี้ย
สุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลยฉี่ก็รู้สึกว่าจะ ออกเยอะ
ดีแล้วนะ
ดีอยู่
ไม่มีเลือดเนาะ
ฉี่ดีไม่มีเลือดแล้ว ดูตาเป็นช้างที่ตาเศร้ามากนะดูสิ
เออแต่ตาเหมือนโศกเศร้า
อย่างนี้แหละ ไม่เคยเห็นเขานี่นะ
เออเหมือน
แต่คนเราก็อมทุกข์อ่ะ
เหมือน
เหมือนช้างอมทุกข์
เนี่ย
ถ้าเป็นคนก็อมทุกข์อ่ะ ไม่มีจิต
เหมือนตาเศร้าๆไม่รู้
ตั้งแต่ซื้อมาก็เห็นเขาอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ถ้าไปป่านะโอ้โหกระดีกระดา นี่ก็คิดถึงกันแล้วเนี่ย
อย่าไปป่า
วันแรกที่เอาเข้าไปป่านะกลับมางอนใหญ่เลยนะ ไม่คุยกับแม่วารีเอ้ยไม่คุยกับแม่แก้วเลยนะ เมินหน้าไปทางนู้นนู่นโอ้ระขำเลย เข็มสุดท้ายแล้วลูกเดี๋ยวได้กินผลไม้
อ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยนิดเดียวลูกนิดเดียวเข็มสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
อะไรแม่แก้วจ๋าหนูโดนไหมหนูเอาด้วยไหมสักเข็มหนึ่งฮะเอายาบำรุงไหมสักเข็มหนึ่งอ่ะ โอ้ยังไม่พออีกเลยกล้วยสองเข่งแล้วอ่ะ
ไม่ต้องนะมันสมบูรณ์อยู่แล้ว ไม่เป็นไร
เขาแก่แล้วตาเอ้ย
หาเรื่องเจ็บตัว มันเจ็บตัวโดยใช่เหตุ
เนี่ยหาเรื่องเจ็บตัวโดยใช่เหตุ
หมดแล้วโอ้ยยังไม่ตี
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
นี่นะลูก จะเสร็จแล้ว
อ่ะกินผลไม้แล้ว
แม่แก้วกินอิ่มแล้ว
แม่แก้วหนูไม่ต้องแย่งน้องลูกให้น้องกินบ้าง ไปทางโน้นนะคะตา
เขาไปอยู่ป่ามาให้เขากิน
กลับมาจากป่าโอ้โหได้ผลไม้อร่อยๆนะคะ
ให้เขาไปอยู่ป่ามา กลับแล้วหมอสวัสดีครับ
ครับผมกลับแล้วครับ
ขอบคุณมากครับผม
ยาฝากไว้เดี๋ยวก็คงมาเอาแหละ
จ้า ได้ทานผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลไม้ของแม่เก้นะคะ กับของคุณแม่ แสนดีนะคะสองท่านวันนี้ที่มาช่วยอุดหนุนผลไม้ของแม่คำแก้วเรานะคะก็ได้ให้แม่วารีแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแม่คำมานะคะ แม่คำมา ของแม่มาเราก็อยู่นี่นะคะนี่อยู่นี่นะคะก็จะเอาไว้ให้แม่มาอีกเชือกหนึ่งนะคะ เราก็ให้ทานกันทุกเชือกนะคะ เดี๋ยวแม่มานะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ของคุณแม่เก้นะคะกับคุณแม่แสนดีนะคะเมื่อตอนกลางวัน สาวๆเราได้ทานกันแล้วนะคะอุ้ยดูแม่มาเรานะคะ ตัวกระปุกลุกนะคะต้องพี่ควานมานะคะต้องพี่ควานมา ถึงจะได้ทานอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะคะก็ได้ทานผลไม้ ตัวอ้วนกระปุกลุกเลย
ยกอะไรนะ
วันนี้ก็ได้อิ่มหนำสำราญกันนะคะ
เดินมาเมื่อกี้เขาให้ไปยกสับปะรด ยกสับปะรด
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาช่องช้างของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยจะได้มียอดซับเยอะๆนะคะ ผลไม้ของแม่ๆนะคะ ก็ได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของแม่เก้กับของคุณแม่แสนดีนะคะ ก็แม่คำมานะคะ เชือกนี้สมาชิกครอบครัวเรามีทั้งหมด4เชือกนะคะ ได้ทานทุกเชือกนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ